ก็มาเข้าสู่ paper ของเรานะครับ ก็ จะมี paper แรกเป็น SABINA นะครับ SABINA เราก็ไปดูมาเนี่ยไตรมาสสามคาดการณ์ออกมาน่าจะอยู่ที่กำไร หนึ่งร้อยสิบสาม ล้านบาท ก็จะโตขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไตรมาสสามเนี่ยมันเป็น low season ด้วยซ้ำแต่ว่าก็ยังสามารถทำได้เติบโตค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็เรื่องของ โอ อี เอ็ม เนี่ยมันจะเป็นส่วนหนึ่งที่ เชื่อว่าในอนาคตเนี่ย โอ อี เอ็ม มันอาจจะน้อยกว่าที่เคยคาดไว้ แต่ว่ามันก็ถูก offset โดยยอดขายที่มันดีขึ้นในในภาพรวมนะครับ แล้วก็ไอตัวกำไรขั้นต้นเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ละหมายถึงว่าเป็นประมาณ ห้าสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ อันนี้สาเหตุหลักก็คือเขาลดเรื่องค่าใช้จ่ายการตลาด แล้วก็ลดค่าใช้จ่ายบางอย่างลงนะครับ ก็ทำให้ภาพรวมของกำไรเนี่ยดูดีขึ้น ตัวนี้มีเงินปันผลนะครับ ปีหนึ่งประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจในการที่จะเก็บปันผลนะครับ ก็ยังแนะนำซื้อ target price อยู่ที่ สามสิบ บาทนะครับ อีกตัวก็จะเป็น AAV นะครับ ซึ่ง AAV เนี่ยก็ไป revisit มานะครับ ก็มาเรื่องเนื่องจากว่าราคาหุ้นเนี่ยมันลดลงมาค่อนข้างเยอะเลย month to date เดือนนี้โดยเฉพาะตุลาเนี่ยลดลงมาแล้ว สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าอ่อนแอกว่าเซ็ตพอสมควรนะครับ ปัจจัยลบที่สำคัญเลยก็จะเป็นเรื่องของการยิงกันที่พารากอนนะครับ สงครามฮามาสกับอิสราเอล แล้วก็ราคาน้ำมันที่พุ่งขึ้นเนี่ยมันก็เป็นปัจจัยลบที่เข้ามาในตัวสายการบินนะครับ ฟรีวีซ่าให้นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยยังไม่ได้เด่นอย่างที่ควรจะเป็นนะครับจำนวนนักท่องเที่ยวก็อาจจะยังไม่ได้เยอะอย่างที่เคยคาดกันนะครับ อันนี้ก็เลยเป็นสาเหตุหนึ่งที่ภาพรวมของที่เราเคยคาดว่าไตรมาสสามไตรมาสสี่เนี่ยมันจะดูดีเนี่ยก็อาจจะทำให้ไม่ได้ดีอย่างที่เคยคาดก็เลยมีการปรับประมาณการลงนะครับจากจำนวนนักท่องเที่ยวแล้วก็ราคาน้ำมันที่สูงขึ้นนะครับก็แต่ว่ายังไงก็ตามปีนี้เป็นขาดทุนอยู่แต่ปีหน้า สองพันยี่สิบสี่ จะกลับเป็นกำไรนะครับก็แล้วก็รวมถึงไตรมาสสามด้วยไตรมาสสามที่จะออกมาเนี่ยก็น่าจะขาดทุนเพิ่มขึ้นนะครับก็จะเป็นขาดทุนที่ หนึ่งจุดเจ็ด พันล้านจากไตรมาสสองขาดทุนประมาณพันล้าน อันแรกก็จะเป็นเรื่องของ เอฟ เอ็กซ์ นะครับก็จะมี เอฟ เอ็กซ์ loss ที่สูงขึ้นแล้วก็ราคาน้ำมันที่มันสูงขึ้นก็เป็นต้นทุนเข้ามาในไตรมาสสามเยอะขึ้นด้วยนะครับ เราก็เลยมีการปรับประมาณประมาณการปรับลงแล้วก็ปรับ target price ลงนะครับเหลือแค่ สองจุดแปด จาก สามจุดห้า นะครับแต่ก็ยังแนะนำซื้อแล้วก็ตัวนี้เราเชื่อว่าในอนาคตเองจากที่มัน turn กำไรในปีหน้าเนี่ยแล้วก็นักท่องเที่ยวจีนกลับมาเป็นปกติเนี่ยตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่มีความน่าสนใจนะครับแต่ก็เป็นระยะยาวนิดหนึ่งนะครับ อีกตัวเป็น BH นะครับบำรุงราษฎร์ กำไรไตรมาสสามคาดว่าจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า พันล้านก็บวกทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q แต่ว่า หนึ่งจุดเก้า พันล้านเนี่ยเป็น new high ของของทางโรงพยาบาลโรงพยาบาลเลยนะครับหลักๆมาจากผู้ป่วยเพิ่มขึ้นทั้งไทยแล้วก็ต่างชาติแล้วก็ช่วงไตรมาสสามก็มีเรื่องของโรคโรคระบาดที่เพิ่มขึ้นด้วยไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่ไข้เลือดออกแล้วก็มี อาร์ เอส วี ด้วยอันนี้ก็ภาพรวมก็ทำให้มีการเข้าใช้บริการเพิ่มขึ้นรวมถึงค่ารักษาพยาบาลของบำรุงราษฎร์เองถ้าเทียบ year on year เนี่ยก็จะบวกประมาณเกือบๆ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็เป็นปัจจัยที่ทำให้รายได้โตแล้วก็ margin โตด้วยนะครับ ไตรมาสสี่ก็เชื่อว่ายังเติบโตต่อเนื่องเพราะว่าผู้ป่วยต่างชาติก็ยังเรียกว่าฟื้นตัวแล้วก็การท่องเที่ยวก็ฟื้นตัวมีคนเข้ามาในประเทศไทยเพิ่มขึ้นรวมถึง medical tourism ด้วยนะครับนี่ก็ได้ประโยชน์โดยเฉพาะตะวันออกกลางแล้วก็อินโดจีน ส่วนนักท่องเที่ยวจีนหรือว่าผู้ป่วยจีนเนี่ยก็อาจจะยังไม่เยอะมากแต่ก็คิดว่าน่าจะค่อยๆเพิ่มขึ้นและปีหน้าน่าจะเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นสำหรับ คนจีนนะครับตัวนี้เรายังแนะนำแค่ถือนะครับเป้าหมายอยู่ที่สองสี่หกบาทเพราะเรามองว่าตอนนี้ด้วยให้ อี วี to EBITDA ที่ ยี่สิบห้า เท่าเนี่ยก็ค่อนข้างเต็มมูลค่านะครับก็อาจจะเป็นการถ้าจะต้องการลงทุนก็อาจจะถือเป็นลักษณะของถือระยะยาวไปเพราะว่าตัวนี้เป็นเป็นเรียกว่ามันค่อยๆโตของมันไปนะครับอาจจะไม่ได้มีอะไรหวือหวามากนะครับ